สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมีเหรียญหลวงพ่อผางนะครับ มาแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ นั่งเต็มองค์นะครับ เป็นพิมพ์รุ่นแรกนะครับ แต่ว่า จะสร้างปี 2520 นะครับ จะเนื้อทองแดงรมดำ นะครับ สภาพพอสวยนะครับ เนื้อทองแดงรมดำ ก็ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เก็บได้นะครับ ได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ รูปทรงนี้จะเป็นเหรียญทรงไข่มีหูในตัวนะครับ ก็ออกแบบเป็นเหมือนพิมพ์รุ่นแรกเลย นะครับ สวยงามนะครับ เหรียญนั่งเต็มองค์นะครับ แต่ละรุ่นของวัตถุมงคลของหลวงพ่อผางส่วนมากได้รับความนิยมหมดเลยนะครับ เหรียญนี้ก็สภาพยังสวยคม นะครับ นี่ใบหน้าคมชัดนี่เป็นพิมพ์ปี 20 นะครับ เดี๋ยวผมส่องรายละเอียดให้เพื่อนพิจารณานะครับเผื่อใครสนใจอยากได้ไว้บูชา นะครับ ใครที่สู้ราคารุ่นแรกไม่ไหวนะครับนี่พิมพ์ปี 20 นี่ก็คล้ายๆกันกับพิมพ์รุ่นแรกเลยนะครับ ลักษณะการนั่ง